มารีวิวการได้รับวัคซีนยี่ห้อ Sinovac นะคะทุกคน คือทุกอย่างอ่ะเกิดขึ้นไวมากทุกคน คือบีอะแทบจะแบบหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันตอนแรกอ่ะของบีอ่ะเกือบจะได้โดนนั่งพักทุกคนต้องวัดความดันอีกรอบนึงนะคะ ที่พี่เขาก็บอกว่า ให้ใจเย็นๆนะคะ หายใจลึกๆนะคะ เราก็อ่ะโอเคตั้งสติใหม่นะคะ
ลงความดันนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะลงให้
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ คลิปนี้นะคะจะตื่นเต้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบีนะคะจะได้ไปฉีดวัคซีนแล้วทุกคน ซึ่งสถานที่ที่บีเลือกไว้นะคะ จะเป็นที่เอ่อเซ็นทรัลฟอเรสตานะคะ เวลาบ่ายสามโมงนะคะ ทุกคน ซึ่งเป็นคนสุดท้ายของบ้านแล้วนะคะ ที่จะได้ไปฉีดเนาะ ซึ่งแม่เนี่ยไปฉีดมาแล้วเมื่อวานนะคะ อาการของแม่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะ ทุกคนไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะคะ แค่ เอ่อมีปวดแขนนิดนึงนะคะ อย่างอื่นก็ใช้ชีวิตได้ปกตินะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องดูอาการไปเรื่อยๆนะ ประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ว่าจะมีอะไรเอฟเฟกต์หรือเปล่านะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยก็จะเป็นคิวของบีแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันด้วยนะคะ ว่าที่เซ็นทรัลฟอเรสตาเนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกยังไงบ้าง แล้วก็มีวิธีการจัดแจงยังไงบ้างในการฉีดวัคซีนครั้งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะบีก็อยู่ที่เซ็นทรัลฟอเรสตาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองเนาะ แต่คิวของบีอ่ะบ่ายสามนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยระหว่างที่บีขับเข้ามาเอ่อจอดรถเนี่ยก็เห็นจุดนะคะที่เขาให้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปดูกันเนาะว่าคิวของบีเนี่ยสามารถนั่งรอได้แล้วยังนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก่อนได้หรือยังนะคะ ก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันเลยจ้า เมื่อกี้เรายังเข้าไปไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่า ของเราอ่ะรอบบ่ายสามใช่ไหม แต่พี่เขาบอกว่ามันยังไม่ถึงคิวนะคะ ตอนนี้มันเป็นรอบของบ่ายสองอยู่ เดี๋ยวรอบบ่ายสามเนี่ยจะให้เข้าไปนั่งเนี่ยประมาณ บ่ายสองสี่สิบห้านะคะ เดี๋ยวเขาจะเรียกอีกทีนึงเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอในรถกันนะคะ ตอนนี้รอบบ่ายสามเขาเรียกแล้วนะคะ กำลังต่อแถวเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ใบที่เขาให้มานะคะ
ที่ลง ความดันนะคะ อันนี้จะเป็นเจ้าหน้าที่เขาจะลงให้ตอนที่เราไปรับในจุดที่สองหน้าที่ของเราที่เราลงคือ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของตัวเองนะคะ น้ำหนักส่วนสูงนะคะ แล้วก็อุณหภูมิที่เราเดินเข้ามาแล้วเราวัดตรงนั้นกรอกลง มาใหม่นะคะเรียงแถวนั่งเก้าอี้ด้านหลังได้เลยนะคะ หลังแบบคัดกรองนะคะจะมีใบจะมีตรงที่ลงชื่อให้เซ็นยินยอมการรับวัคซีนนะคะ ให้เราติ๊กคำว่ายินยอมการรับวัคซีนโควิด แล้วก็เซ็นชื่อวงเล็บชื่อนามสกุลจริงเต็มๆนะคะ แล้วก็วันที่ใส่เป็นยี่สิบสี่
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ฉีดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ คือทุกอย่างอะเกิดขึ้นไวมากทุกคนคือเบียร์แทบจะแบบหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันอะแต่ก็คือจับจังหวะได้นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็เออเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ย ระหว่างที่รอนะคะ ทุกคนเอ่อกรอกข้อมูลตรงโซนลานจอดรถใช่ไหมทุกคน คือเขาก็ให้เขียนชื่ออะไรปกตินะคะ แต่ทีนี้เนี่ยจังหวะที่นั่งเขียนอยู่อะอยู่ๆเขาก็แบบบอกให้ลุกขึ้นเลย แล้วก็เข้าไปด้านในห้างเลยนะคะ ก็อ้าวยังเขียนไม่เสร็จนะคะ ก็เดินเข้าไปในห้างนะคะ ทีนี้เนี่ย ด้านในเนี่ยก็จะมีเอ่อพี่ๆพนักงานนะคะ ช่วยบอกเกี่ยวกับการกรอกข้อมูลนะคะว่ากรอกตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็ต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปด้านในนะคะ วัดอุณหภูมิอะไรเสร็จสรรพนะคะ นั่งรอกรอกข้อมูล พอกรอกข้อมูลปุ๊บ เขาก็จะเรียกให้ไปจุดที่สองนะคะ ก็จะเป็นจุดวัดความดันนะคะ ตอนแรกอ่ะของบีอ่ะเกือบจะได้โดนนั่งพักทุกคน เพราะว่า เอ่อการวัดความดันอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันจะมีสองช่องใช่ไหมที่เป็นค่าความดันอ่ะ คือช่องแรกอ่ะมันผ่านแล้ว แต่อีกช่องนึงอ่ะเหมือนเราอ่ะตื่นเต้นทุกคนคือแบบใจเราเต้นแรงมาก เพราะว่า เราก็จะถ่ายให้ทุกคนได้ดูด้วยใช่ไหมอ้าวพอถ่ายไม่ทันเสร็จเขาก็เรียกแล้ว พอมานั่งมานั่งปุ๊บเอาเขาก็เรียกอีกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ตื่นเต้นด้วยนะคะ ทุกคนทีนี้เนี่ยเลยทำให้ต้องวัดความดันอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้พอพี่เขาก็บอกว่า ให้ใจเย็นๆนะคะ หายใจลึกๆนะคะ เราก็อ่ะโอเค ตั้งสติใหม่นะคะ จากนั้นเนี่ยก็วัดรอบสองนะคะ โอเคก็ผ่านนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปจุดที่สามนะคะ ก็จะเป็นจุดเกี่ยวกับการเช็คข้อมูลการลงทะเบียนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาจุดที่สี่นะคะ เป็นจุดที่ ฉีดวัคซีนแล้วทุกคนนี่นะคะ เป็นการที่แบบ ตื่นเต้นมากทุกคน แล้วก็กระบวนการของเขาในแต่ละขั้นตอนอ่ะคือเร็วมากทุกคนนะคะ พอเข้ามาถึงจุดที่สี่เนี่ย เราก็นั่งรอได้แป๊บเดียวจริงๆนะคะ แล้วก็มีพี่พยาบาลเนี่ยเขาก็เรียกให้ไปเอ่อนั่งนะคะ ทีนี้เนี่ยบีก็ได้สอบถามเขานิดนึงว่าเออแบบ จำเป็นไหมที่จะต้องฉีดข้างที่ไม่ถนัดหรือถนัดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่า เอ่อ Sinovac นะคะ มันจะไม่ได้เจ็บหรือปวดอะไรมากมาย แต่ถ้ากังวลนะคะ เราก็สามารถเลือกที่จะฉีดข้างที่ไม่ถนัดก็ได้นะคะ บีเนี่ยก็เลยเลือกที่จะฉีดข้างขวานะคะ เป็นข้างที่บีไม่ถนัดเนาะ เพราะบีถนัดซ้ายนะคะ ก็เลยเอาสลับ เก้าอี้กันนะคะ แล้วก็ให้พี่เขาเนี่ยฉีดตรงด้านขวาเนาะ ก็เป็นการฉีดที่แบบรวดเร็วมาก แล้วก็แบบงงมาก คือมันเร็วจริงๆทุกคน คือพอพี่เขาเสียบเข้าไปปุ๊บ ก็ เสร็จแล้วค่ะ คือเราก็แบบ ฮะ เสร็จแล้วหรอ คือยังไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคน ก็เลยแบบว่า เออ เออ ก็ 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 ก็โล่งใจไปนิดนึงนะคะ ทีนี้เนี่ย ระหว่างที่เขาฉีดนะคะ เขาก็นี่เลยค่ะ ได้ติดสแตมป์นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นครั้งที่หนึ่งเนาะ เป็นการฉีดวัคซีนครั้งที่หนึ่งหลังบัตรประชาชนนะคะ ส่วนครั้งที่สองเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะนัดอีกทีนึงของบีเนี่ย จะได้วันที่สิบเก้าเดือนมิถุนายนนะคะ ทุกคน ก็หลังจากที่ฉีดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้ไปนั่งพักเนาะ ดูอาการ แล้วก็ระหว่าง นั่งพักเนี่ย เขาก็จะให้เราอ่ะโหลดแอปหมอพร้อมนะคะ เพื่อที่จะเอ่อรับข้อมูลอีกครั้งหนึ่งในการฉีดวัคซีนนะคะ ทุกคนก็นั่งไปประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ แต่ทุกอย่างอะเกิดขึ้นเร็วมากทุกคน ระหว่างรอฉีดวัคซีนอะ รอแค่ประมาณสิบห้านาทีเองมั้ง เพราะว่า ตอนแรกอะรอบของบีบ่ายสามใช่ไหม เขาก็ เอ่อเรียกเนี่ยตอนประมาณบ่ายสองสี่สิบห้า อ่าบีก็ไปต่อแถว ระหว่างต่อแถวจนถึงฉีดวัคซีนเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็ใช้เวลาแค่ประมาณสิบห้านาทีเองทุกคน คือเร็วมากๆเลยนะคะ กระบวนการของเขาก็คือแบบเร็วมากๆ เอ่อพี่ทีมแพทย์ทีมพยาบาลนะคะ ที่เอ่อมาประจำตรงเซ็นทรัลฟลอเรสต้านะคะ จะเป็นทีมแพทย์ของโรงพยาบาลศิริโรจน์นะคะ ทุกคนก็ เอ่อทุกอย่างเนี่ย เอ่อรวดเร็วมากๆเลยนะคะ แล้วก็พอมานั่งรอเนี่ย เราก็ไม่ได้มีอาการอะไรเนาะ ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยให้กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็คือตื่นเต้นแล้วก็หายตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ แบบรวดเร็วไปหมดนะคะ แล้วก็นี่นะคะ ก็ได้ฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็รอดูอาการหลังจากนี้ อีกนะคะ ว่าจะมีเอฟเฟกต์อะไรหรือเปล่า จะมีมึนหัวหรืออาเจียนอะไรไหมนะคะ ก็เดี๋ยวรอ เอ่อตรวจตัวเองอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะมารีวิวการได้รับวัคซีนยี่ห้อ Sinovac นะคะทุกคนให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะว่าเออกระบวนการของจังหวัดภูเก็ตนะคะแล้วก็สถานที่ที่เราได้รับเป็นเอ่อเซ็นทรัลฟอเรสต้าเนี่ยเขามีการเอ่อจัดแจงยังไงบ้างนะคะก็อย่างที่เห็นไปนะคะก็ถือว่าประทับใจมากๆเลยนะคะพี่ทีมแพทย์ทุกคนเนี่ยก็คือแบบ พูดเพราะพูดจาดีมากแล้วก็แบบอธิบายอะไรทุกอย่างคือดีมากๆเลยนะคะก็สำหรับวันนี้เนี่ยประทับใจมากๆเลยนะคะก็มารีวิวให้ประมาณนี้นะคะก็เดี๋ยวรอบสองเนี่ยก็จะเป็นที่เดิมนะคะเป็นเซ็นทรัลฟอเรสต้าเหมือนเดิมนะคะนั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้บีก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาอัปเดตอาการหลังฉีดวัคซีนไปนะคะ ว่ามีอาการอะไรบ้างเนาะ ซึ่งเราเนี่ยก็ฉีดไปตอนบ่ายสามโมงใช่ไหมทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะคะ ผ่านไปห้าชั่วโมงนะคะ ยังไม่มีอาการอะไรข้างเคียงเลยนะทุกคน แค่รู้สึกแบบว่าปวดนิดๆนะคะ นี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะ แบบพอโยกตัวหรือโยกแขนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีความปวดนิดๆอะจังหวะแบบเคลื่อนตัวนิดนึงนะคะ แต่ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบว่ายกแขนไม่ขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็ยังไม่ได้เอาออกเลยนะ เดี๋ยวจะลองเอาออกดู นี่ทุกคน ไม่ ไม่มีรอยเลยอะแทบจะมองไม่เห็นเลยอะนะคะ ก็อาการก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้แบบเจ็บอะไรมากมายนะคะ แล้วก็หลังจากฉีดไปแล้วเนี่ย ก็รู้สึกหิวนะคะ ก็เลยชวนคุณแม่นะคะ ไปกินข้าวกันนะคะ แล้วก็เนี่ยก็เพิ่งกลับมาถึงบ้านได้ทุ่มนิดๆนะคะ ตอนนี้ก็สองทุ่มก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปฉีดนะทุกคนก็อย่าลืมไปลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยกันด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย